จากการหารือเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ช่วงเวลา 10 นาฬิกา ระหว่างพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ของไทย กับพลเอกโปเฮง ผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 กัมพูชา ซึ่งก็ได้ข้อสรุปสำคัญ เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ชายแดนที่ตึงเครียดค่ะ โดยมีประเด็นหลักที่ตกลงร่วมกัน 7 ข้อดังนี้ค่ะ 1. ให้หยุดยิงเด็ดขาดทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะหยุดยิงในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งเพื่อยุติการปะทะและลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับทั้งกำลังพลและประชาชน 2. คุ้มครองประชาชนมีการเน้นย้ำถึงมาตรการคุ้มครองพลเรือนโดยไม่มีการยิงโจมตีหรือดำเนินการใดๆที่เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ชายแดน 3. งดการเสริมกำลังห้ามมิให้มีการนำกำลังทหารหรือยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปในพื้นที่พิพาทเพื่อป้องกันการยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์ 4. ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังตกลงว่าจะไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลภายในพื้นที่ชายแดนที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเพิ่มความตึงเครียดซึ่งจะช่วยรักษาสภาพพื้นที่ให้คงที่ 5. อำนวยความสะดวกการส่งกลับทั้งสองฝ่ายจะให้ความร่วมมือและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ในการส่งกลับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะซึ่งเป็นการแสดงออกถึงมนุษยธรรมและบรรเทาความเดือดร้อน 6. จัดตั้งชุดประสานงานเฉพาะกิจเพื่อให้การแก้ไขปัญหาในพื้นที่เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพจึงมีการจัดตั้งคณะทำงานประสานงานประกอบด้วยตัวแทนฝ่ายละ 4 คนทำหน้าที่ในการสื่อสารและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า 7. รอผลการประชุม JBC ข้อตกลงทั้งหมดที่ได้จากการหารือระดับแม่ทัพนี้จะถูกนำเสนอและพิจารณาอีกครั้งในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปซึ่งเป็นการประชุมระดับสูงระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กำหนดไว้ในวันที่ 4 สิงหาคม 2568 เพื่อให้ข้อตกลงดังกล่าวได้รับการรับรองและมีผลบังคับใช้ในระดับนโยบายของทั้งสองประเทศต่อไป